สวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมคิวดก19เด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เป็นหยังคือมาสบายดีก่อนนะใหม่เนาะพี่น้องมื้อนี้ซอกครีมกันกับร้านเนาะร้านเป็นมือกล่องหายสิมาขึ้นก่อนนะใหม่ไผบ้านเนาะพี่น้อง มาลักของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าก็ขออยู่เห็นพระเจ้าเขาเจ้าเนาะอยู่ในสวนเขาเจ้าพี่น้อง ขณะนี้ในสวนยังบ่มียังมีคนเอาเนาะ ตอนนี้ครีมสิมาขึ้นก่อนนะใหม่ขึ้นก่อมันได้พี่น้องจังเห็นเนาะเพราะว่าหน่อไม้หน้าแล้งมันจากอึดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าคนบ่หานะมันออกเนาะแถวแคมป์บ้านนี่เนาะพี่น้องมากับสดาสวัสดาสองคนเนาะให้เพิ่นเป็นมือกลองให้ จักสิเป็นไดพี่น้องมาเบิ่งเด้ออย่าสั่นๆเด้อ <laughs> กำลังสิขึ้นเนาะตอนนี้เฮาก็ได้คู่สดาเสียมน่ะ เด้เสียมพี่น้องถ้าเห็นยอดมันก็ซับเอายอดมันเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาหามาลุ้นกันว่าสิได้อีบ่เนาะพี่น้องสิหามาแกงเนาะ ไปดา ไปสิขึ้นนะให้จะขึ้นหรือให้ข่อยขึ้น
จะอ่อน
จังสูงเลยพี่น้องนะ ขึ้นเนาะดา หาแหนงมันพี่น้องหาแหนงหายอดมัน
คือได้เสียงค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องห้อยอันห้อยคนฮักอันนะ แหนงมันก็นั่งอันห้อยคนฮักอันได้นะ เจ้าครีมสิขึ้นก่อนพุ่นละอ่ะเห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> พี่น้องอันเจ้าครีมเป็นหยังเจ้าครีมคือเว้าแบบปากบิดๆเนาะพี่น้องเจ้าครีมถอนแขวมาใหม่สองเล่ม <laughs> อันไปได้ถ้าต้องได้ถอนเดือนหน้าก็สองเล่มพอดีเป็นสี่เล่มเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหาแล้วหาแหน่แหนงมันจะขึ้นจะสิตกจะเป็นมือกลองให้ข่อย นิ่งๆเด้อมือกลองเด้ออย่าสั่นเด้อ เด้อพี่น้องครีมจะขึ้นไปสะดาจับเนาะให้สะดายิงแบบนี้เด้อสะดา นี่เด้อถ้าข่อยขึ้นสูงเนี่ยมันสิบ่เห็นนะ เด้ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ครีมสิขึ้นไปถ้าโทรศัพท์ขึ้นไปอย่ามันตก พี่น้องสิขึ้นเลยเด้อ ให้สะดาเป็นมือกลองหายจะสิฮอดเพิ่นนะพี่น้องซ้อนเพิ่นอยู่ ตอนนี้ก็ได้สิขึ้น แต่ก็เริ่มๆนี่นะพี่น้องกิมก็สิจับมันหมัน <laughs> บ่ได้เอาบ่ได้ถือกล่องไปเด้ออย่างโทรศัพท์ เฮาบ่ได้มีกล่องนะพี่น้องเฮามีแต่โทรศัพท์เอออาดา ก็สิขึ้นฮอดใส่นี่นะ อยากตก
ตังกดหี
ค่อยขึ้นได้มันเก่งเนาะพี่น้อง โอ๊ย จ้า อาสิขึ้นฮอดใส่ ถ้าเราบ่มีบ่อนเหยียบ ขึ้นได้ลงบ่ได้พี่น้อง ได้ ซอยด้วย ไปผาเลยพี่น้อง เขาสิลงได้อยู่บ่นี่ ขึ้นได้เด้อ ขึ้นกันยังยากละ หมุนขึ้น โอ้โห เห็นแล้วแหนงหนึ่งด่า
มีดคือบ่ขึ้น
พี่น้อง จะรอดไหมเนี่ย
พี่น้อง มีดบ่ขึ้นเนาะ
รอดไหมเนี่ย ช่วยด้วย เห็นแหนงมันเลยอะ ตัวนี้ก็ล่มๆ เป็นสั้นๆ เส้นๆ นะเนาะ อ่ะด้า แหนง
ทิ่ม
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหนงยาวๆ นี่
แหนงน้อย แหนงน้อยด้า
แหนงน้อยๆ แน่
โอ้ย บ่เห็นแหนงใหญ่ด้าเอ้ย
บ่เห็นแหนงใหญ่ซ้ำเพิ่นว่า
หาหน่อไม้หน้าแล้ง
เบิ่งเฮาก็จับใส่คุนี่เนาะ ลำใหญ่ๆ
ขึ้นมาฮอดแล้ว
นี่
พี่น้อง สดา สอนสดาถ่ายรูป ด้า เดี๋ยวตัวนี้น่ะลมแฮง เห็นข่อยอยู่บ่
เห็นอยู่พี่น้อง
ข่อยอยู่เทิงป้ายไม้ อย่าพาเด้อ สิเอาหน่อไม้ลงไปให้
เพิ่นบ่ปาดแล้วเนาะ เพิ่นหักเอา
บ่เห็นแหนงใหญ่ละ
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแหนงใหญ่ อุ้ย แหนงยาวแฮงอีหลี แหนงยาวๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งตามหลังเด้อ เพิ่นกำลังหักเอาอยู่ หั้นเด้ เพิ่นถิ่มลงมา เพิ่นสิถิ่มลงมาแล้ว แหนงเนี่ย
ให้พี่น้องแน่
นี่ค่ะพี่น้อง ยาวๆ เบิ่ง
แหนงน้อย จะบ่พับเก็บก็ได้
แหนงน้อยๆ แน่ พ่อก็จะก็มาเอาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
พ่อมาเอาหลายแล้วดำนะ
แม่น
เดี๋ยวข่อยหาแหนงอยู่ก่อน
แหนงใหญ่มีอยู่บ่
อู้ ด่าเอ้ย แหนงใหญ่น่ะ
ใหญ่ยาวอยู่
ได้หรือบ่
เพิ่นก็อยู่สูงเกินไปเลยเนาะ ก็บ่เห็นเพิ่นละ พี่น้อง จักเพิ่นไปไสแล้ว บ่เห็นเพิ่นเนาะ
ตกก่อนใหม่แล้ว
เนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นตกก่อนใหม่ เห็นแต่เสื้อสีแดง เห็นแต่เสื้อ ส่งมาบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าอย่าผ่าเด้อเนาะ เออ ว้ายลำใหญ่ๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ๆ เน่ๆๆๆ ตัดลงมา โอ้ย ค้าง ค้างพี่น้องเห็นบ่ เหลืองๆ กับแดงๆ น่ะ เห็นอยู่พี่น้อง อุ้ย ลำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ยาวหอมแน่ เน่ๆๆ อู้ย ข่อยก็ยับเข้ามาใกล้ๆ เห็นอยู่บ่ ข่อยยืนขึ้นมา ฮะ
ข่อยพาที่ต้นไม้ต้นนี้นะ
เบิ่งไปหาเพิ่นก่อนจักหน่อยนี่ พี่น้องเพิ่นก็มาเลยเนาะ
ซอยแน่
พี่น้องเพิ่นก็หน่อไม้
จ้า ลงบ่ได้
เพิ่นว่าลงบ่ได้
ลงบ่ได้ซะดา
<laughs> เมือป่าเด้อ
ซอยแน่
ข่อยสิย่างเมือป่าเพิ่นจักหน่อยนี่ <laughs> หาได้หน่อไม้เลยเพิ่นว่า หน่อไม้ก็ค้างอยู่ คนก็ยังค้างอีก
โอ้ย ลงได้อยู่บ่ดา สิลงได้อยู่บ่ข่อยน่ะ
บ่ได้แล้ว
พี่น้องมาลุ้นกันว่าสิลงได้อยู่บ่เนาะ ขึ้นได้ลงบ่ได้ ถึงยังทรมานเลย จ้า ซอยแน่
ไอ้ครีมเอ้ยดีมากเนาะ ครีมปานน่ะ
สิไปเหยียบไม่ชอบ
เพิ่นมาหาเหยียบแมงซ้อน เพิ่นก็สิได้หลายอยู่จักเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาแล้ว มาแล้ว
มาหาข่อยบ่
บ่แหละ
ก็มาหาข่อยอยู่
บ่จัก บ่ฮู้ ท่านละลงจากรถซ้ำขี้อีดีม
แน่ เดี๋ยวสิเอาหน่อไม้ให้เบิ่ง
มีปลาแล้ว
เดี๋ยวสิเอาหน่อไม้ให้เบิ่ง
เด้ ลำใหญ่ใหญ่ มันค้าง
ลักหน่อไม้กระจับ
ก็คออยู่ เด้ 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 พี่น้องเด้ อ้าย ของพ่อ
พี่น้อง สิถีบลงให้ซะนะ ด้า อู้ แตก
พี่น้องแตกแน่
ขอสิลงแล้วไหมนะ
แล้วแต่สีได้นะพี่น้องเนาะ ลำบางใหญ่แตกกุลวกกุลวก
เป็นอันนั้น ล่าเขาสิลงได้ไหมนี่นะ
จักน้ำเพิ่นเลยนี่ ค้างอยู่ ส่งกาย
มีอยู่บ่คะ ล่า
เออ
ซอยนี่
แน่
ซอยข่อยแน่ ข่อยลงบ่ได้ โอ้
แน่ เสียบไปบ่อนหักบ่จัก เฮ้ย เพิ่นลงบ่ได้บ่จัก
ได้แหนงนี่เขาจะเอาได้ มันมีอันน่ะ
แน่
มันมีอันน่ะนะจ๊ะ
แน่ แนงนั่นมันเอาบ่ได้เพิ่นว่า
แปลว่ามันมีอันน่ะ มันมีขี้อันน่ะเดี๋ยวขี้เพีย อ้าวอยู่บ่มีขี้เพีย
เอ้าขนาดตัวนี้ขนาดตัว NN ตัวยังเนี่ย NN ยังมีขี้พีอะ ลงบ่ได้อีดอกคนข้าง <laughs> พี่น้องคนข้าง
ด่าหัวมันก่อน
<laughs> พี่น้อง
ก่อน
คนข้าง <laughs> ถ้าคนข้าง
หัวควันคอย
<laughs> มันลงมาได้เนาะ
คอยบ้า
มาอันนี้ยาวสิมักถิ่มก็บ่ มันสิทอนเลยเนาะใบแล้วนั่นก็
ด่าเฮ้ย
กระดางกันนะ
ยังแต่ก้นข่อยใช่จ้ะ
โตสิไม่ใช่แล้วโต นะ
ก็ส่ง โอ้ ได้
แน่ลงมาแล้วบัดนี้ หาเดมาแล้วมาแล้ว
ลงได้แล้ว ลงมาบอกสภาพก็ได้ สภาพหัวหยุ่งหัวยอง พี่น้อง นายดา หยอดใหญ่ <laughs> สิมาสอนเนาะดามันหักเนาะอันมันหักออกท่อนนึงเนาะแต่ว่าหักก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่ามันหัก
นี่
เนาะ มันแก่ เดี๋ยวจะกินสิปาดเอาบอกมัน แก่ได้เอ้ยเอาบ่ได้ มาสอนเอา สดาหัวควัน <laughs> มุ้ยพันหัวควันเด้อจ้ะนี่เด้อ ไปได้บ่ได้ ซ้อมอีกวะ
ต้องปาดต้องแก้เมื่อเหือโลด
ว้าตามีไงแล้วด่ะ
เฮ็ดอยู่นี่โลด
เด้ ไงบอกมันนะ โอ้โทรศัพท์ขออยู่นี่
อย่าส่งสูงสิล่ะ
พ่อ นี่แต่ละเอาไว้นะด่ะ เอาไว้คู่นี่มาสอนตัวนี้พี่น้องมันห้าสี่สองปะเนาะ นี่ด่ะขอสอนตัวนี้เอาตัวใดก่อนหมู่
บ่ได้เห็นหนาเลย เห็นแต่หน่อไม้
เออ เห็นหนาก็ได้มือกล่องใหม่พี่น้อง ให้เพิ่นพามาเนาะร้านหันแหละพี่น้องใกล้ๆเฮือน นี่ด่าบอกมัน เพิ่นถามเพิ่นจับกล่องบ่อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะด่า เพิ่นหัวควันข่อยเซยนางด่านะ พี่น้องเอ้ยได้เห็นหน่อไม้ใหญ่แล้วหัวควันข่อยจะสิตก
เดี๋ยวมันขาดตูด
เอ้ามันแตกค่ะบุปผา
รถใหม่
สอนมาแบบนี้พี่น้อง5 นาที50เอากระตามาเนาะดา
แม่เขาบอกเอาตามาเพิ่นบอกมา
พี่น้องกอแหลกแต่ว่าเอาบ่ได้เบิด <laughs> เด้งหนาสะดาดาเด้พี่น้องเพิ่นหัวก่อนเอ้ยเจ้าดี น้องมาสบายดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สวัสดี ตอนนี้อยู่ที่กอนหน่อไม้ชื่อ
ซื้อฟ้าได้ รัด
นึ่งดา
ยังนะ เป็นมือกล่องหายพี่น้อง นี่ หน่อไม้ฮะนอดาฮะต่อไปแต่ว่ามันล่มแห้งพี่น้องนะอยู่แคมทางไงอันนี้เฮือนเขาจะนอกเฮือนคน
มาพี่แล้วพี่น้องเนาะ
อยู่แคมทางถนนอันทางเลข13เลข13ไต่
ก่อนพี่เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นไปเลยพี่น้องเป็นหาวได้ หัวควันข่อย โอ้ยน้ำกอค่ะ
บนกองอ่ะ
พี่น้องก่อนนี่มีอยู่บ่เนาะเดี๋ยวหาแหนงมันคนก็หาอยู่ได้พี่น้องเนี่ย ก็จะเห็นหอยก็จะอันเอาแหนงมันเนาะ
หักเอาแหละเนาะ
ด่าเลี้ยวบางหยอดไม่ได้อย่าเลี้ยวบางแต่แหนงมันได้เด้อ ยามนี่กินแหนงเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีหยอดมันออกก็ได้หยอดมัน นี่ หน้าแรงฝนบ่ตกมันก็หน่อไม้ก็สิประมาณนี้แหละ
เนี่ยเขาก็หา แมงฮะพอจะขืนแล้วเด้อ
ก่อนหน่อไม้ไทยบ้าน
พ่อนี่ขอชีเป็นผู้ขืนได้พี่น้อง
เด้อพี่น้อง
เนี่ยเขามาก่อนอีกก็ได้
โอ้ยมาก่อข่อยก่อน ไปจะจับกล้องให้ หาเธอละก่อ เดี๋ยวหาถามบ่มีก็บ่ขึ้น เนาะพี่น้องโอ้ตาเป็นซอง ด้า ก่อนนี่เห็นหอยคนอ้าวพี่น้อง เฮาเบิ่งอันละกะอันโกได้มันบ่มีกะบ่ได้ขึ้นไปเนาะพี่น้องขึ้นไปสิเสียเถียวเบิ่งว่าอันเป็นตามีเฮาก็ขึ้นไปเบิ่งเนาะอันนี้มันบ่มีเห็นแต่หอยคนเอา เดี๋ยวเห็นแหนงนี่ดอก
ห่างเนาะพี่น้องเนาะ
ก็นั่นมันมีเนาะพี่น้องเนาะ
ขนาดหลายหลายแหง
มีแหนงใหญ่มันเป็นหยอดใหญ่เนาะพี่น้องหยอดกลางกอเขาเจอตา <laughs> สวัสดี
ดี
มาดูว่าสิได้พวกแกงตอนนี้ก็ได้พวกแกงแต่ว่าได้ถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เด็ก
หาต่อไป
กินอยู่ในบ่หลาย บอกพี่น้อง
หาคนเอา นี่แหนงมัน
เขาจะว่าเขาจะยังกินอยู่ในกล่องแต่
หอยคนเอาหลายๆนะ แหนงกับแก่ๆซะดอก หอยคนเด็ด ที่เอาได้อยู่บ่ หอยคนเอาได้
นี่ก็พี่น้องเขาก็อยู่แถวนี้เนาะ
คนขืนได้เนาะ
แต่ว่าสิขึ้น
สดาคนขืนได้ในหอยคนเอานะ
พี่น้องตัวนี้เพิ่นก็บ่เอา
ใช่ว้าวมันหน่อยโพด
แหใหญ่นะ
ดึกเอาไปขู่เฮาหน่อไม้ห้าฟ้าเมียนอยู่ในคุก เดี๋ยวหาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้พี่น้องใกล้ๆกันใกล้ๆก็ตอนนี้ เดี๋ยวไปทางนั้นจะได้อะไรให้พี่น้องบ้างในด้าจะพาปาด อันนี้เด้ตัวมันแดงๆสีสมพี่น้องมันอยากเหี่ยวมันเหี่ยวสูงหน่อยเนาะก็เอามันบ่ได้ให้มันใหญ่ซะ
แม่นอยู่บ่ เอานี่
ใช่
หาเน่าเนี่ย
มันเอาบ่เอาได้
บ่มีได้
มันเอาบ่เอา เดี๋ยวหาเนี่ย แบบหน่อไม้
ทำมีอยู่พี่น้องตัวเน่าเนี่ย
ควายจะขึ้นได้บ่เนี่ย ขึ้นกลางกอเลยอันนี้แนง
พยานตกตาย
มันตายละ
พี่น้องเอาอยู่บ่ได้นี่
บ่เอามันน้อยเอาตัวแบบปอกได้เนาะพี่น้องแบบปอก
อ่ะตัวนี้กับ พี่น้องเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ นี่พี่น้อง
เฮาบ่มีกล่องโกโปรเนาะพี่น้องถ้ามีกล่องโกโปรนะแบบไปหาเพียงกันสำบายเอาขึ้นไปนำ มีโทรศัพท์อ้าวเด้อโกโป
มันยุ้มหัวเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง
มา เอออย่าหัวควนข่อย
แน่ ก็นี่ก็มีแต่ปวก
ในด้านแนงมันน่ะ
เออเพิ่นเห็นแนงแหละ
แนงพี่น้องเลย แนงหน่อย
แนงหน่อย ก็
ขึ้นไป
กำลังสิ ขึ้นไปก็บ่เห็น
เรื่อยๆ
ก็หลายอยู่จัก แน่ไปเหยียบบ่ได้นั่นมันแหละพี่น้อง มาแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นยาก
ล่ะ เอาเทิงไหนเด้อ
ฮะ
ส่งขา
<laughs> เด้
ฮอดทีละด้า
ขึ้น ฮอดพี่เทิงเลย
เดี๋ยวสิฮักอันนี้มันตกไปให้
แม่นแล้วเพิ่นก็เลยสิหักลงมาได้บัดนี้ โอ้มันหนาวมันก็ตกใส่หัวข่อยเนาะ
ข่อยเห็นแหนงมันตอนนี้
เพิ่นกำลังลงมาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ สิลงได้บ่ด้า
ทรมานตัวเอง
ซอยแน่พี่น้อง
ทรมาน
โอ้ยน้ำก็ดาก ลบกด
อ้าวนี่เราบอลตีนเจ้านะ
เออหาบ่ได้ก็บ่เอา
ได้ อย่าว่าได้มันออมแก่
มันหน่อยได้บ่เอาเนี่ย
แน่ไอ้แล้ว เออง่าเหยียบตีนเจ้าข่อยฮักมันเลยเหรอ
พี่น้องเนี่ยก็แขนก็ขาหมดนะ หอดแล้วได้แล้วใส่ได้ดา จะบอกหมอมันตายหน่อไหมอันดีหยอดหนึ่งนะพี่น้องแน่
นี่แม่นี่นี่ตีนก่อนนี่
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องได้แหนงเดี๋ยวว่าสิเอาเนาะแหนงน้อย ใส่คู่ไปเลย <laughs> ตาดาขึ้นกระโปรงใส่กระโปรงขึ้นใส่สเกิร์ตขึ้นอันเอาหน่อไม้หาวิธีเอาแต่เพิ่นเอาได้สกีบเอาบ่ได้ จะสิได้อยู่พี่น้อง <laughs> เอาฮักอ่ะ มันมาฮักบ่ได้ด้าก็บ่เอาด้ามันแก่นะ
เอามีดมาแหละ
เออ <laughs> โอ้ยเอา ระวังตกนะจับดีๆเด้อ ตัวนั้นนำ เบิ่งซูมมาอุ้ย ยิงอยู่ ไปก่อนนี่ หัวอยากกินหน่อไม้ค่ะ มันบ่พอขู่มันใหญ่กว่าขู่หน่อไม้นะไซส์มันก็ขวมออก
มันได้หลายๆหัวกินเบิดก่อน
ก็สุดท้ายแล้วก่อน น่าสิได้พวกแกงเลยเนาะด่า
เออ
กินสองคน <laughs> กินหลายคนได้อพี่น้อง ย่างไปก่อนนี้
ได้หลายก็แต่ว่า
ก่อนนั้นเอาบ่ได้ หัวหยูหัวย้องเบิดมันเกาะ
เลือดค่อยแตก
เลือดออกบ่มันเกาะขาวใส่จะเกิดขึ้นหันได้ด่า ตัวนี้ เออหน่อไม้ตาย หยอนมันตาย ได้แค่นี้พี่น้องได้สำนีหยอนหนึ่ง แล้วก็ได้สำนี อาซิบ่แกงหน่อไม้สี่หากอ ตัวนี้ บ่มีทางนี้ ทางนี้มี เดี๋ยวสิได้เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อเอามาปอกที่เฮือนเนาะ มาโซ่เมียเหลือง <laughs> ขึ้นจะสิตาย เดี๋ยวสิปอกเนาะดาหน่อไม้จนเหี่ยว พี่น้อง
มาหมดตึก
สิมาปอกแกงมาเอาเทื่อละตัวนี้นะ เอ้ยงานใหญ่แท้เนาะดา
แมน
พอแกงอยู่พี่น้องทางนี้นะ หากินหลายคนกับสิบ่พอนะเอามาให้งูเอาเปลือกมัน ขาย หน่อยเถอะว่ามันขาย แม่เลี้ยงเขาได้มาแต่เฮือนอันคนตาย เดี๋ยวสกินต้มไว้นะปอกแล้วก็ต้มไว้ อันสดาเป็นมือกล่อง <laughs> อันสดาเป็นมือกล่องหางนี้ ดาแม่จะไปใส่ ไปเฮือนดีบ่
คำเราบ่ไปอัน แง่สารแหละว่าเราไปเฮือนคนตาย
พี่น้อง อือหือ แมงหน่อไม้
แต่ใหญ่ๆ
แมงหน่อไม้ขี้หลัก เขาจะไปหาในพี่น้องยามนี้ แบบว่ายามแหลงยามคนหา หาอยู่หากิน
ผู้ใดบ่เป็นพี่น้องก็บ่ได้
ว่าบอกแล้วก็ซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวสิขอปอกได้พี่น้องเด้อ ขอปอกลงมาไปแกง เมื่อกี้น่ะสิบ่ทายให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ทายให้เบิ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องซอกครีมในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะดา อันซอกครีมบ่ลงคลิปซอกครีมเจ็บปากเด้อพี่น้องไปถอนแขวมาก็เจ็บแหกปวด
แม่น
บัดนี้สิมาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งตลอดเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อบ๊ายบาย
แซ่บแท้ซอยฝาแหน่เจ้า
ตาแสบตาแสบมาเด้อพี่น้องลมๆแห้ง
มาพี่น้อง
กินข้าว
นะกินสลัดซีมนะ ขอซีมมาแต่หาแมงซอนพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่บ่
หลายๆนะ
ที่ไว้เถิด อ้าวกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อสิถ่ายประมาณสนี้ละ
เฮ้ยแม่ละมาเอ๋ย
หน้าตา หน้าตา
นี่ครับ
กินข้าวกับข้าวจ้านำนี่